นี่ครับ ทุเรียนระยะ 80-90 วันนะครับ ระยะเต็มร่างและเบ่งฟู แล้วนะครับ หนามเขียวทรงสวยครับ นี่นะครับ ทุเรียนต้นนี้ อายุ 20 ปีนะครับ นี่นะครับเทคนิคการใส่ปุ๋ย สวน น้องออฟนะครับ โคนต้น ถ้าสังเกตนะครับใกล้โคนต้นนะครับ จะไม่มีเม็ดปุ๋ยเลย นะครับ การใส่ปุ๋ยของน้องออฟครับ จะเน้นใส่ จากโคนต้น ออกมาประมาณ 2 เมตรครึ่งถึง 3 เมตรนะครับใส่ระยะปลายพุ่มครับปลายพุ่มเข้าไปประมาณเมตรหนึ่งครับ ครับผมจะพาเดินชมสวน ทุเรียนของน้องออฟ ไปเรื่อยๆนะครับ หลักการเดินครับหลักการเดิมครับ คือ เติมความสมบูรณ์ ให้ไปแต่ต้นพืชและ ใบทุเรียนนะครับ นี่นะครับ สังเกตได้นะครับ น้องออฟจะไม่เคย เบรกใบหรือกดใบหรือชะลอใบเลยนะครับปล่อยให้ใบแตก ตาม ธรรมชาตินะครับ นี่ครับทุเรียน ระยะเต็มร่างนะครับ นี่นะครับเจ้าของสวนทุเรียนนะครับน้องออฟนะ อยู่ไกลหน่อยไม่เป็นไรนะครับผมก็เก็บภาพสวยๆไปฝากท่านผู้ชมทาง YouTube นะครับ น้องออฟใส่สูตรเสมอเนี่ยสูตร16เนาะสูตรเสมอใส่ไปกี่รอบแล้วครับเนี่ย2 รอบ เว้นห่างกันนานไหม
15 วันปุ๋ยผมใส่ทุก15
10
วัน
ใส่ทุก15 วันเลยแล้วใส่เยอะไหมน้องออฟ
ต้นโล
ต้นละโลแล้วใส่แต่งระยะไหนนะ15 วัน
ใส่ ตั้งแต่ขึ้นลูกมาไข่ไก่ เริ่มใส่ตั้งแต่ไข่ไก่
ใส่ตั้งแต่ไข่ไก่ด้วยเนาะนี่นะครับน้องออฟนะครับเจ้าของสวนคนเก่งนะฮะ ทำเองนะ <laughs> ทำเองนะครับไม่ต้องพึ่งพ่อแม่เลยนะลุยเองเลยทำเองเลยตัดขนุนด้วย ถ้าเดี๋ยวน้องออฟจะใส่ปุ๋ยอีกรอบเนี่ยใส่วันไหน ที่ว่าเห็นว่าจะใส่
ลือนี้อะรดน้ำ
หรือ ใส่พร้อมรดน้ำเนาะ
ใช่
ครับ ออฟเราเดิน เที่ยวด้วยไหมเบื่อไหมเดินทางนี้กว่าปะนะครับนี่แหละ <laughs> จะดีกว่า น้องออฟใส่ปุ๋ยอ่ะจากโคนต้นเนี่ย มาใส่ระยะห่างขนาดไหนเอ่ย
ปลายใบฮะปลายลงพุ่ม
ใส่ปลายลงพุ่มเลย
อ่าใช่
ใส่ จากปลายโครงพุ่มปลายทรงพุ่มเข้าไปเนี่ย
มากผมจะใส่ตั้งแต่นี้ออกไปนะ
ลึกไหม
มาก
ครับคือออกจากโคนมาก็ประมาณสัก2 เมตรเนาะ
อ่า
2 เมตรครึ่งแล้วก็ออกมาปลายชายพุ่มเลย
อ่า
ครับแล้วก็ให้น้ำนี่ก็ทั้งผืนเลยเอาง่ายแล้วกันเนาะ
ทั้งผืน อันนี้ให้ทั้งผืน
ตรงนี้ให้ทั้งผืนเลยเนาะคือไม่เอาดอกแล้วฉันเอาน้ำเอาให้ลูกโต
อ่า
นี่ครับสวยสวยสวยครับลูกกระจายดีมากเลยนะครับ กะ ตัดจริงๆนี่ก็นะว่า2 มีดก็น่าจะหมดแล้วล่ะ
อ่าประมาณนั้น
2 มีดก็น่าจะหมดแล้วล่ะ ก็เดี๋ยวเราฉีด เข้าสีด้วย ฉีดเทอร์โบด้วยฉีดซับอันด้วยมันก็ยิ่งจะโตนะแล้วเข้าสีด้วยหนักด้วยนะตอนนี้ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งต้นไมโซมด้วย ตั้งแต่เป็นลูกมาเนี่ยน้องออฟแต่ไปกี่รอบจำได้ไหม
สามนะ
3 รอบเนาะ คือ ถือว่าหนามไม่เก๊นะเนี่ยหนามสวย
ปีนี้หนาวเขียว
หนามเขียว
ๆ สีมอง
หนามเขียวมันได้ความสมบูรณ์ไงธาตุแมกเยอะ แล้วได้ความเขียวได้น้ำหนักด้วยและความสมบูรณ์
3 โลไม่เกิน4 โลอยู่แล้ว
สวยๆแล้วใบดีแล้ว น้องออฟเสียงไหมของน้อง <laughs> นี่นะครับ ปัญหาชาวสวนชาวเกษตรกรนะครับถือมีน้ำไม่ขาดหรือมีคลองส่งน้ำมานะครับ แต่มีรายจ่ายเพิ่มนะครับน้องออฟบอกว่าตกละชั่วโมง200
250 200แล้วแต่ถ้าเอาน้อยก็250นะ
<laughs> นี่นะครับ นี่คือปัญหานะแต่ก็ยังดีนะครับที่มีน้ำให้เราแต่เราก็ยังมีต้นทุนนิดหน่อยนะครับเพิ่มขึ้นนะครับทุเรียนปีนี้แพงแน่นอนนะครับ นี่นะครับเอาไว้ทั้งกลุ่มทั้งก้อนเลยนะครับ นับดูก็ค่านะครับ2 4 6 8 ลูกนะครับ